มาจ้ะทุกคน ห่อขนมกะหรี่ปั๊บเพิ่งเสร็จจ้ะ เดี๋ยวก็จะเตรียมทอด ห่อไม่สวยจ้ะนะ แต่ก็ทอดออกมาขออย่าให้แตกก็พอนะทุกคนเนาะ นี่จะทอดไปอย่างนี้จ้ะทุกคน จอยนี่ถ้าทำไส้หวานนะเพื่อนๆนะ มันจะชอบแตกนะคะ ถ้าทำไส้ไก่มันโอเคอยู่ จอยก็ไม่เข้าใจ สงสัยมันจะมีน้ำตรงน้ำตาลเนาะ พอหวานแล้วแตกออกมา มันก็จะทำให้น้ำมันไหม้ แต่ไม่เป็นไรจ้ะ นานๆทีจอยทำกินทุกคน ทำขายคงจะไม่ผ่านหรอก มันไม่สวยเพื่อนๆ เดี๋ยวมีคนซื้อไปแล้วไปติ ไม่อร่อยอย่างงู้นอย่างนั้น แป้งหนา แป้งบาง ไส้น้อยอะไรเงี้ย คนกินแต่ละคนก็อย่างที่ว่าร้อยพ่อพันแม่ทุกคนนะ ร้อยพ่อพันแม่ ไม่มีใครทำที่แบบรสชาติเหมือนเรา ไม่มีใครทำอะไรที่แบบไอ้นั่นหรอก แต่จอยไปซื้อกินนะ แถวบ้านจอยสระบุรีอะ แป้งไงแข็งแข็ง แล้วก็แป้งแข็งไม่พอแถมหนาด้วยนะทุกคน เขาไม่ได้มาทำแป้งบางๆนะ ทำแป้งหนามาก ถึงว่าไส้ขนมเขาไม่แตก แล้วเขาใส่ไส้น้อย ถ้าใส่ไส้เยอะมันแตกไง ทำกินเองได้ก็โอเคแล้วนะทุกคนว่าไหม นี่ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ มันก็เป็นลายไอ้นี่หอยอยู่นะเพื่อนๆเนี่ย รอบเนี้ย เพราะว่าเมื่อวานนี้ทำไปรอบนึงแล้ว ทีนี้จอยเหนื่อยทุกคน ไส้มันเหลือ จอยก็ไม่อยากจะทิ้งไส้นะคะ จอยก็เลยมาทำได้อีก 10 กว่าอันนะ เป็นขนมกะหรี่ปั๊บนี่ 10 กว่าชิ้นจ้ะทุกคน จอยก็เลยมาทำเพิ่ม ก็เลยมาทำรีดดีๆ ใจเย็นๆ เพราะมันไม่ได้ทำเยอะใช่ไหมล่ะ ทำอะไรต้องใจเย็นๆจ้ะ นี่จะเริ่มเหลืองแล้วนะคะ แล้วก็ตักออก พักไว้จ้ะ นี่ ทำไปเรื่อยๆทุกคนใจเย็นๆ แป้งหนาหน่อย มันก็จะเป็นรูปหอยอยู่เพื่อนๆเอ้ยนะ เห็นไหม พักให้เขาเย็นค่ะ นี่ ก็เอาที่เหลือใส่ลงไปทีนี้ทุกคน นี่ ใส่ลงไป อันนี้ก็ห้าชิ้นจ้ะ ทอดไปก่อนหน้านั้นอะประมาณแปดชิ้น สุกแล้วจ้ะ ก็ประมาณนี้ทุกคน นี่ ขนมกะหรี่ปั๊บ มาจ้ะทุกคนมาทานด้วยกัน